สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านม้านะครับ ตอนนี้ รถด่วนขบวนที่ 75 กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคาย กำลังจะมานะครับ Express Train number 75 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to หนองคาย ออกอยุธยา 9:51 ช้า 9 นะครับ มาแล้วนะครับ เสาอาจจะบังนิดนึงนะ คันนำเป็น THN 1132 คันท้ายไม่รู้นะเพราะไม่ได้มอง ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ